ค่อยๆคำไลฟ์สดให้เป็นปกติไปก่อนนะคะเป็นกำลังใจอีกหนึ่งท่านเนาะขอให้ก้าวผ่านไปได้เนาะอ่านะคะตอนนี้ก็คือได้แบบสบายๆเหมือนกับการทำงานของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า <coughs> มีการหัดมีการฝึกมีการดูมีการรับฟัง เข้าไปอ่านพี่กดนะครับใช่ใช่ อืม พี่ๆเพื่อนๆค่ะน้องน้องขอเล่านิดนึงนะขอเล่านิดกันนู่นนี่นั่นทำกับข้าวอะไรทานเอออย่างนี้ก็อร่อยดีนะอะไรเงี้ยก็คุยไปธรรมชาติถามไถ่กันอย่างเงี้ยเหมือนกับเราคุยกันอยู่ในบ้านไม่ได้ค่ะนะคะน้องซิมขอบอกตรงนี้นะน้องซิมถึงบอกว่าให้ไปดูดีๆนะคือซิมบอกตรงนี้เลยนะคะไม่ได้ค่ะรูปคู่ไม่ได้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทั่วโลกนะคะ ให้เข้ามาเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันเนาะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวหรือเปล่าหรือว่าไม่สนใจเล่นของพี่ได้ปล่อยไปเลยนะครับตามใจตัวเองดี อ๋อเรื่อง challenge ใช่ไหมคะพี่สิงหานะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะก็ มาเปิดค่าการมองเห็นและแสดงตัวตนนะคะแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นให้พี่สนิทเอแล้วก็แขนซ้ายแขนขวาแล้วลุกไปด้วยกันนะเนาะ อ่าพี่อยากให้เพื่อนๆเขาถามอยู่แต่ว่าเพื่อนไม่ยอมถามคอมเมนต์ไม่ไหลนะครับก็หมดปัญญาประการตกทุกวันเดี๋ยวน้องสนิทบอกให้ไปตกที่บ้านคุณสว่างกันแล้วกันเนาะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีนะคะพี่สว่างนะคะสวัสดีทุกๆท่านเข้าถึงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าเมื่อก่อนนะเจอบ่อยมากแต่ตอนนี้หายละเปลี่ยนมาใหม่มันเป็น challenge เกี่ยวกับอ่าโปรแกรมสมาชิกแต่เช้าเลยเมื่อวานฝนไม่ตกไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องบอกทางสมุทรปราการให้ไปตกทางนู้นเนาะอ่าแล้วเขายังให้ผมสมัครเครื่องหมายดูอยู่นะคะตอนนี้เนาะเขาทรมานใจแล้วครับ <laughs> พี่ระบบเปิดขึ้นมาปุ๊บก็มีการท้าทายกับระบบนะครับเราต้องเข้าใจฉันดาวขึ้นมาอีกนะคะตอนนี้เนาะ น้องก็ เมื่อวานนี้เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเป็นสีอะไรนะเป็นสีสีน้ำเงินขึ้นมาหน่อยนึงถามว่าสนใจไหมน้องสนใจนะ challenge น่ะถ้าเราทำได้ผ่านน่ะมันก็ เหมือนว่าจะมีผลดีสำหรับช่องเราการเปิดได้แบบสบายๆเหมือนกับการทำงานของเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ <coughs> มีการหัดมีการฝึกมีการดูมีการรับฟังขอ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 นี่นะโปรไฟล์รูปคู่นะคะ นะคะลองลองไปศึกษากฎศึกษาศึกษาเกณฑ์ดูดีๆสวัสดีพี่วิลาสเวลาน้องคุยน้องก็ใช้สายตาเหลือบไปดูนะคะบางทีก็อ่านทันมั่งไม่ทันมั่งนะคะบางทีก็คือเขาก็จะเขียนในนั้นชัดเจนอยู่แล้วนะคะได้เลย อืมพี่พรสกุล อ๋อใช่ใช่เน็ตน้องก็ไม่ดีป้าเมื่อวานนี้ไม่รู้มันเป็นที่ระบบด้วยไม่ใช่มันหรือเปล่าหรือว่าไม่สนใจเล่นของพี่ได้ปล่อยไปเลยนะครับตามใจตัวเองดี อ๋อเรื่อง challenge ใช่ไหมคะพี่ ขอบคุณน้องมากค่ะ อ่าคุณสว่างน้อยเมืองคุณก็สวัสดี น้องฝันกลางวันค่ะสวัสดีท่านหนึ่งมาบอกว่า เหมือนกับประมาณว่าเขาก็จะดูเราเหมือนกันนะคะว่าระบบเขามีการจดจ้องจดจำเราว่าเราที่เข้ามาให้กำลังใจในยามเช้านี้เราก็มาพูดคุยกันแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันวันนี้ถ้าน้องซิมพูดผิดประการใดก็มีเลยใช่ใช่ดูดูของพี่ๆเขาที่เขาผ่านแล้วเนาะอ่าดูของพี่วรรณานี่ก็ได้เนี่ยพี่พี่วรรณาก็เปลี่ยนอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบแชร์ประสบการณ์ว่าเอออันนี้น้องซิมผ่านมาแล้วนะอะไรเงี้ยบางทีเออถ้าเราทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะเข้าออกทุกวันเลยนะคะตรงช่องนั้นถนัดไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอ่าเวลาขับเข้าออกนี่สบายถนัดไปหมดอะไรเงี้ยเราก็จะได้แบบแชร์ประสบการณ์ว่าเอออันนี้น้องซิมผ่านมาแล้วนะอะไรเงี้ยบางทีเออถ้าเราทำไปแล้วมันไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไรเนาะมีอะไรถามไหมถ้าพี่ถามได้ก็พี่จะตอบนะถ้าถามไม่ได้เดี๋ยวไปหาความรู้มาให้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะน้องว่ามีความรู้ไว้นะบางทีการจดจำหมดเนาะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ เราเข้าออกตรงไหนบางทีเราก็ไม่ได้เข้าไปดูกฎเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาพูดมาล้อเล่นอะไรไม่ได้กันเลยอะนะบางทีถ้าถูกตรวจก็ถ้าถูกตรวจเจอก็จะมีอ่ามีการเหมือนเราไปหาพี่วรรณาพี่วรรณาวันนี้พี่วรรณาทำอะไรทานคะอะไรเงี้ยพี่วรรณาก็ออกมานั่งคุยด้วยอ๋อวันนี้มามาว่าเดี๋ยว คล้ายๆว่าแต่ว่าใส่แว่นก็อยู่นานๆทีไม่เป็นไรเนาะ อ่าคอมเมนต์ดันขึ้นไปแล้วพี่วิราชน้องไม่ทันเข้าถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าเมื่อก่อนนะเจอบ่อยมากแต่ตอนนี้หายละเปลี่ยนมาใหม่มันเป็น challenge เกี่ยวกับอ่าโปรแกรมสมาชิกเราไปแบบธรรมชาติดีที่สุดนะค่อยๆไปนะคะเวลา เวลาเราผ่านแล้วเราจะไม่ต้องถูกตรวจสอบนานไง นี่แนะนำแบบนี้นะคะบางทีน้องก็บางอย่างน้องก็ไม่ ไม่อะไรเท่าไหร่นะคะพี่ๆค่ะสวัสดีพี่วรรณาด้วยนะคะ คือบางอย่างเอ๊ะใครมาหาน้องโปรไฟล์ใหม่ๆมีรูปคู่กันเนาะ อ๋อคุณวิไลวันสวัสดีคุณวิไลวัน คุณวิไลวันวงข้อหนึ่งอ่ะมันจะคุมได้ทั้งหมดเลยเราต้องแบบว่าอ่านแล้วก็มาเขาเรียกว่ามาทำให้แตกอะเพื่อนๆค่ะ มาทำให้แตกเขาจะเอ๊ะใครมาหาน้องโปรไฟล์ใหม่ๆมีรูปคู่กันเนาะ อ๋อคุณวิไลวันสวัสดีคุณวิไลวัน คุณวิไลวันวงอ่ะเขาเรียกว่า ต้นต้นกลางท้ายมีหมดเลยนะคะบางท่านเนาะกับน้องซิมก็บอกทุกท่านก็ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะเปิดบ้านใหม่นะคะเพื่อนๆไม่งั้นก็จะกลายเป็นแดงก็จะติดอยู่นั่นแหละว่าทำไมเราไม่ผ่านทำไมเราไม่ผ่าน ขยันเปิด ขยันเปิดใจความไม่ถนัดนะคะไม่ถนัดแล้วก็แสงสว่างก็ไม่พอค่ะแสงน้องซิมก็ใช้เปิดแฟลชเอาค่ะเพื่อนค่ะแสงที่น้องซิมนำเข้าใจมากยิ่งขึ้นเลยนะคะว่าสิ่งไหนที่เขาพูดนะคะคำพูดกำกวมอะไรมั่งคือกำกวมเราก็รู้อยู่แล้วเนาะเราก็ต้องมาของน้องเนาะ พี่พรสกุลเมื่อวานไปเที่ยวน้ำตกห้วยจันมาเด้อไม่ได้แวะ ไม่ได้แวะใครเลยใช่ไหม <laughs> เห็นล่าพี่สว่างด้วยขอให้พี่สว่างผ่านการตรวจสอบไวๆเนาะแต่น้องซิมเชื่อว่าก็เพราะว่าพี่สว่างก็มีอ่าคนดูแลให้ทันเราก็อยู่แค่นั้นแหละครับฮ่าฮ่าเพราะเรายังไม่เก่งใช่ค่ะพี่น้องยังไม่เก่งน้องน้องต้องศึกษาเนาะเปิดตาไว้จ้าขับรถขอบคุณค่ะมองว่าเราดันช่องตัวเองเนาะ อ่าเพราะว่ายังไงก็เดี๋ยวเขาก็มีเดี๋ยวมีเพื่อนเข้ามาเขาก็จะดันเขาก็จะต่อคอมเมนต์กันเองนะคะเพื่อนค่ะสวัสดีค่ะพี่พร ยินดีต้อนรับพี่พรค่ะมาเปิดบ้านให้น้องวันแรกคนแรกเลยนะคะสวัสดียินดีต้อนรับ Good morning นะดูอยู่นะคะตอนนี้เนาะเขาทรมานใจแล้วครับ <laughs> พี่ระบบเปิดขึ้นมาปุ๊บก็มีการท้าทายกับระบบนะครับเราต้องเข้าใจน้องก็บอกว่าพี่หนูอ่ะหนูไปอ่านแล้วหนูไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจพี่หนูไม่เข้าใจเพราะว่ากฎของเขาจะเหมือนเราไปหาพี่วนาพี่วนาวันนี้พี่วนาทำอะไรทานคะอะไรเงี้ยพี่วนาก็ออกมานั่งคุยด้วยอ๋อวันนี้มามาแต่วันนี้ก็จะแปลกๆไปนิดนึงนะคะใช้แฟลชนิดนึงนะคะเพราะว่า เห็นไหมคะพี่สนิทก็คือปกติก็คือจะจอดรถอีกด้านหนึ่งนะ สิ่งสวัสดีพี่วิราชค่ะ สวัสดีพี่วิราชด้วยค่ะน้องซิมยินดีต้อนรับพี่วิราช นะคะพี่ชายการจดจำหมดเนาะมันเป็นระบบคอมพิวเตอร์ เราเข้าออกตรงไหนบางทีเราก็ไม่ได้เข้าไปดูกฎเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ค่ะนะคะน้องซิมขอบอกตรงนี้นะน้องซิมบอกว่าให้ไปดูดีๆนะคือซิมบอกตรงนี้เลยนะคะไม่ได้ค่ะรูปคู่ไม่ได้นะคะแจมแจมเลยภาพพื้นหลังก็เป็น เป็นเป็นแบบเป็นวิวอะไรก็ได้สวยๆนะคะไม่จำเป็นนะคะแต่ว่าสิ่ง <laughs> เอออันนี้ก็บางทีเพื่อนๆพี่ๆเขาก็ไม่กล้าถามเราหรือเปล่าพี่เนาะบางทีเราก็เออบอกไปเออมีอ่านนั้นเลยอ่ะ จริงๆเขาก็จะจดจำว่าใครเข้าไปดูกฎดูอะไรเขาหรือเปล่า เราต้องครบทำให้ครบวงจรนะคะเพื่อนๆพี่ๆเนาะแค่สามนะคะหลังจากนั้นน้องซิมก็จะไปต่อไม่ได้ค่ะนะคะ ในส่วนตัวของน้องซิมน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นยังไงนะคะวันนี้เปิดบ้านมาน้องซิมก็ส่งมอบรอยยิ้มนะคะและก็กำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านในเช้านี้นะคะในการเล่นนะคะคุมในการเล่นอยู่ในกรอบในในระเบียบของเขาเพราะว่าไม่งั้นเขาไม่สามารถอ่าคล้ายๆว่าเหมือนกับของเพื่อนเราไม่ได้ไปดูเพื่อนอะไรแค่นั้นเองนะคะอย่าเข้าไปบ่อยก็แล้วกันนะคะเพื่อนค่ะเราอยากรู้ว่าอืมอย่างนี้ทำยังไงการตั้งค่าอย่างนี้ทำยังแค่สามนะคะหลังจากนั้นน้องซิมก็จะไปต่อไม่ได้ค่ะนะคะ ในส่วนตัวของน้องซิมน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่าท่านอื่นเป็นอย่างของน้องอ่ะเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตของน้องหรือเปล่าหมุนน้องดูอะไรใครไม่ได้เลยนะ เออทั้งทั้งที่ก็ของน้องก็คือเปรียบเสมือนต้นเดือนยัง ยังดูของเพื่อนๆพี่ๆอยู่เนาะอ่ายังดูหลังบ้านให้เพื่อนๆพี่ๆอยู่นะคะก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆผ่านไปด้วยกันเพื่อนอันนั้นก็ยังไงก็ไม่เต็มค่ะ <laughs> ไม่เต็มนะคะ แต่เมื่อก่อนนี่จะเป็นเมื่อก่อนนี่จะเป็น challenge เกี่ยวกับว่าการโพสต์การเข้าไปรับชมรับฟังแล้วน้องซิมก็กลับเอามาดัดแปลงเอามาเปรียบเทียบแล้วเอามาศึกษาหาความรู้ก็เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนๆพี่ๆคอยดูแลอยู่นะคะ วันนี้ก็นั่งประจำโต๊ะไปเลย <laughs> นะคะเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ใช้แฟลชนะคะที่สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยได้ค่ะพี่ๆค่ะนะคะคำว่าขอตัวมันเป็นคำที่ประมาณนั้นนะคะเพื่อนๆหลายๆอย่างเนาะที่น้องซิมพูดไม่ทันนะคะพี่ระบบไวมากค่ะพี่คือเขาพยายามส่ง challenge มาให้เราทำตลอดตอนนี้มี challenge ออกมาใหม่ให้พี่สว่างด้วยขอให้พี่สว่างผ่านการตรวจสอบไวๆเนาะแต่น้องซิมเชื่อว่าก็เพราะว่าพี่สว่าง